ข้ามมาแล้วเห็นล้มไงถ้าผมเปิด
โอ้เป็นสิบเลยแล้วดูก้อนหินนั่นเองมันเปรี้ยงอ่ะ
โอ้โหดูแรงเนี่ย
เข้ามาเดี๋ยวผมก็โดนเห็นมีดทั้งมีดทั้งไม้
จะไปกลัว
หลายคนป่ะ
ไอ้มีดหวดหญ้าโอ้โหเป็น10เลยประมาณ20อ่ะ ผมเห็นไอ้มีดหวดหญ้ายาวๆผมก็จอดรอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮียแม่ทั้งมีดทั้งไม้เลยอ่ะเข้าไปซอย
ไม่สงสารพ่อสงสารแม่เยี่ยหน้าตายไม้ยังเหล็กยาวๆนั่นเลยอ่ะ
ฟัน
ตอนนี้มันทะลุออกไปได้ป่ะ
ไม่รู้ดิ
กำลังเข็นรถตู้อยู่ใต้
ตันเนี่ยมั้ยเนี่ย
ไม่รู้ว่าตันหรือเปล่าไม่รู้ว่าตันหรือเปล่า
มันออกได้ไหม
ตอนวิ่งย้อนไป 3-4 คนใต้แล้วมีใต้สะพานอีก
เอ้ยไปสามคนไปประมาณ7-8 คนอ่ะ เป็นผู้ชายทุกคนไปถึงโรงเรียน เอ้ยมันลุมไอ้นี่คนเดียว
โดนฟันครับเด็กตีกันครับ
มาแล้วมันเตะเลยอ่ะดูเลยว่า
ดูหินดิ
เนี่ยมันเปี้ยง
ก้อนมันเลย
ก็เราก็กำลังจะเลี้ยวเราก็ด่ามันเลยก็เลย เราด่าต้องใส่แต่กล้วยล็อกมาก แม่เราเหล็กมันยาวขนาดนี้ มันเห็นแล้วก็เลยตะโกน
ตำรวจมาแล้วครับ วิ่งเข้าไปในนี้หมดเลย วิ่งเข้าไปในซอยเนี้ย
แล้วไอ้เพื่อนที่นี่มีไหม
ไม่เหลือเลยเหลืออยู่คนเดียวเดี๋ยว
ฟัน
แล้ววิ่งไปนู้น
แล้ววิ่งเข้าไปซอย 34ขับขี่รถมาแล้วมันดักหน้าพี่มันดักหน้ารถติดอ่ะ
เนี่ยวิ่งเข้าไปในเนี้ย
แล้ว เพื่อนมันมีบ้างไหม
ถูกต้องอันนี้ที่ผมกำลังเข็นรถตู้มันเสีย
เต็มเลยเป็นสิบเลยอ่ะ
ไม่เห็นพูดเขา ขอสองครับพี่ อ๋อใส่เสื้อ
เปล่าครับ
เทคนิคกรุงเทพเหรอ
มันวิ่งเข้าไปในนี้กันหมดเลย
ตาลอ่ะสอบสีน้ำตาลอ่ะ
ที่ไหนนะ เฮ้ยจำหน้ามันได้ป่ะ เทคนิคกรุงเทพ เทคนิคกรุงเทพรถไฟ
แล้วยังมากี่คน
เพื่อนเสื้อน้ำตาล ต้อง พักอาศัยอยู่ซอย30นั่นแหละออกมาดูสองคนแล้วพวกมัน
ไอ้ต่อยเอาไอ้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้ว
อยู่ข้างในสุดซอยอ่ะไปจัวแล้วก็เลี้ยวนี่แล้วมันจะออกซอย30ริมคลอง
ไม่ทันเราเข้าไป
มันไม่ดักซอย30 แยก
มอไซ ค์ต้องมอไซค์
นี่
ใส่ชุดนักศึกษาป่ะ
แยก ออกมา
ที่วิ่งเข้าไปนี่ใส่เสื้อนักศึกษาป่ะ
เดี๋ยวออกไปจุก
ใช่ พวกนี้ป่ะ
มันนั่นแหละแต่มันมีเสื้อขาวที่เดินออกมาดูคน
แนวอยู่ในซอยนะ เนี่ย
นี่ เรียกใครอ่ะ เรียกใครยัง นักเรียนฟันกัน
นักเรียนฟันกันแล้วแม่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ กูช่วย
เขาอยู่ด้วยไงเห็นพอดีไงช่วยยกล้อ
แม่จะไปซื้อของร้านบอยที่ไหนน่ะ ก็ ที่คอมา เออ เนี่ยไม่ช่วยมันตายแน่เลยโดนบาน ของเลยถึงแล้วเจ้านาย ไอ้รีบไปเลยเดี๋ยวมันกลับมา แล้วก็โทรศัพท์ น่าจะไปตามที่โรงเรียนมันก็ได้มะ
โอ้โห คนเดียวลุมอ่ะ
อ่าเออ
โอ้น่าเกลียดมากเลยอ่ะเป็นสิบเลยอ่ะ
เป็นสิบเลยอ่ะ หาทั้งควันทั้งเตะทั้งกระทืบ
ผลไม้
น้ำเราร้องเฮ้ยเฮ้ยคอแหบแม่งยังไม่ยอม
เลยอ่ะ เราก็กลัวมันเหมือนกันนะแต่เรากลัวมันตายน่าสงสารพ่อ
ออกมาจากเห็นรถมันติดให้ติดอะไรกันพอมองเห็นโอ้โหทั้งมีดทั้งไม้จอดดีก้ว่า
โอ
จอดดีกว่า
มันกลัวอยู่แล้วนะกล้องถ่ายรูป
แต่ไม่รู้ชื่อเลยเนี่ย
มันขามันติดในล้อรถมันก็เลย เนี่ยแล้วรถมันอ่ะ
เข้าโรงพยาบาล เอาลูกพี่
หนอเนี่ยมันเรื่องมันเป็นว่า เนี่ยไปโรงเรียนมันนะถ้ามันผิดมันไม่กล้ามาโรงเรียนหรอก
หาก็อยู่